ใครไม่เคยแช่เห็ดหอมสูตรนี้ต้องลองเลยนะคะเพื่อนๆ 2 นาทีบาน โอ้โห นุ่มมาก แถมสะอาดด้วยค่ะ ชำระล้างสารตกค้างได้ดีมาก เสร็จแล้วน้ำตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะคะ เราจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ ผสมน้ำสะอาดแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีแช่เห็ดหอมให้นุ่มไว 2 นาทีบานนุ่ม พร้อมทำอาหารแล้วนะคะ ไม่ต้องรอนาน แถมยังกำจัดสารตกค้างได้ดีด้วยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ปกติเวลาเพื่อนๆแช่เห็ดหอม เป็นเห็ดหอมอบแห้งแบบนี้ค่ะ มาแบบแข็งมากเลย โห แบบนานมากที่เราจะใช้เวลาในการแช่ให้เขานิ่มเร็วบานเร็ว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะกำจัดยังไงให้พวกสารตกค้างหรือว่า สิ่งที่เป็นการอบเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเขาอบอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ความสะอาดเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขามีมากแค่ไหน วันนี้เจ๊ปานมีวิธีง่ายๆในการที่จะล้างเห็ดหอมให้นุ่มเร็ว บานเร็ว แล้วก็กำจัดสารตกค้างได้ดีมากๆด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เราก็จะเตรียม น้ำที่จะเอาไว้สำหรับแช่ลงไปก่อน ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ และสิ่งนี้เลยค่ะ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาปกติเอาไว้ใส่เบเกอรี่หรือหมักหมูให้นุ่ม แล้วก็ล้างทำความสะอาดผักผลไม้ดีมากๆ ซื้อติดครัวไว้เลยนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชาแบบนี้ ตามด้วยน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูจะลดเมือกความเหนียว แล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ดีเลยค่ะ เราก็ใส่ลงไป ผสมน้ำส้มกับเบกกิ้งโซดาให้ละลายก่อนนะคะ เสร็จแล้วจึงแช่เห็ดหอม เราจะใส่ฝั่งที่เป็นด้านในนะคะ ให้เขาโดนน้ำให้ ชุ่มๆก่อน แช่น้ำลงไปเลย เดี๋ยวเราแช่ไว้ฝั่งนี้สักประมาณ 1 นาทีแล้วค่อยกลับด้านนะคะ ครบ 1 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูผลงานกันค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนๆ นุ่มเร็วมาก ด้านในดอกของเห็ดหอมนะคะ เขาก็นุ่มแล้ว เราก็กลับด้านเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห แบบวิธีนี้นี่ ทันใจมากเลย จะเอาไปทำกับข้าวนี่ไม่ต้องรอเลยนะคะ เนี่ยนิ่มเลยอ่ะ โอ้โห บานเร็วมาก คือไอ้เบกกิ้งโซดาเนี่ยเขามีคุณสมบัติทำให้ทุกอย่าง เปื่อยนุ่มได้เร็วค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยจะใช้เบกกิ้งโซดา แถมคุณสมบัติเขายังช่วยทำให้กำจัดสารตกค้างได้ด้วย ทำให้อาหารเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นนะคะ เราก็กลับอีกด้านหนึ่งให้ตัวหลังดอกเขานิ่มก่อน หลังจากที่เราแช่ไม่เกิน 2 นาทีนะคะ โอ้โห ตอนนี้เราก็จะค่อยๆเอาน้ำเนี่ย บีบทำความสะอาด ข้างในของดอกเนี่ยให้เขาแบบ ได้รับการชำระ ในระดับหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำเบกกิ้งโซดาก็ช่วยชะล้างสารพิษได้ สารตกค้างต่างๆ เราก็บีบให้แห้งเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วน้ำตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะคะ เราจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ ผสมน้ำสะอาดแบบนี้ แล้วก็ รดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ให้แร่ธาตุได้ดีมากๆเลยเป็นปุ๋ยด้วยนะคะ ทั้งเห็ดหอม แล้วก็ทั้งน้ำเบกกิ้งโซดาน้ำส้มสายชูนะคะ รดน้ำต้นไม้งามมาก แล้วจึงนำเห็ดหอมมาล้างทำความสะอาดอีกสัก2รอบนะคะ ชำระน้ำให้สะอาดก่อน แล้วค่อย ขัดถูให้เขาเนี่ย ฝุ่นผงออกก่อนนะคะ บีบๆให้เขาได้รับการเอาเศษต่างๆออก ซึ่งเราก็จะได้กินเห็ดหอมด้วยความมั่นใจค่ะ เอาไปผัดใส่ผัก ทำต้มใส่ต้มพะโล้ต้มจืดนะคะ สารพัดเมนูเลยใช้เห็ดหอมได้ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็มั่นใจในการใช้แล้วค่ะ แล้วก็ทันใจแม่บ้านด้วยนะคะ เท่านี้เองนะคะ เราก็มีวิธีแช่เห็ดหอมทันใจ 2 นาทีทำอาหารได้แล้ว ขั้นตอนง่ายๆด้วยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากแถมชำระสารตกค้างทำความสะอาดได้มั่นใจ กินแล้วต้องมั่นใจว่าจะสะอาดนะคะ เจ๊ปานขอตัวเอาเห็ดหอมไปทำอาหารก่อน ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ